เฮ้ย นอน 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 ตะแคง จุมิ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เจอกับผม SOMCHAI ELE นะครับ พามาดูบาร์บ้านบัว ผู้บ้าน มานอนแอดแลด แปดแปด ตะวันตกดิน อีกไม่นานก็คง ดูพุงครับ พ่อแม่พี่น้อง กำลังก็หยอกกับหลานครับ ผมพี่ป้าครับ เฮ้ย ผู้สาว เฮ้ย ยัง ไปไหนมาวะ จำไม่ได้บ่ ฮะ เฮ้ย ขาจะหานอนครับ พี่หานอน จุมิ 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 อยากได้อะไรตัววะ เป็นอิหยัง อีหล่าเป็นอิหยัง อิหยัง เป็นอิหยัง ฮะ มันเป็นจั่งใด มันก็เห็นอยู่ซื่อก็ตดออกอีก ตดแล้วนอนนี่นะ มันเป็นง่ายนะ อาบ้า พูดออกมาสิ พูดออกมา อย่าไปเลียมันสิ อย่าไปเลีย จะเลียมา จะเลียให้ล้ำเลยใช่ไหม กลับมาทำไมให้อายบ้านนาและนวลน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา ไปแล้ว อยู่ มาดิ แน่ สองคำกะเลีย สามคำกะเลีย เดี๋ยว นี่ อย่าเลีย เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ แหน่ อย่า อย่าฮ้อง หลังมันหายใส่ อย่างงามงาม งามแฮง เป็นคลื่นเลย เฮ้ย เป็นอิหยัง เออ เป็นอิหยัง เออ เป็นอิหยัง เป็นอิหยัง หานอน เป็นอิหยัง เป็นอะไร หาผู้สาว ผู้สาวเป็นอะไร เอ้ย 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 เออ โอ้ย ถีบเนาะ ถีบเนาะ เดี๋ยวถีบเลย ถีบเลยวะ โอ้ ห้ามพลิก ห้ามพลิก เอาละ เออ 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 เสียงติดหน้า ยังคนทั่วไป แต่ โอ้ ตกใจไป เอาแล้ว เหลือกับอา อ้าย หันมาพี้แน่ เอ้ย
เธอตอบก่อนดิ เอาหลานไปก่อน
อุ้มหมา ปิดได้ปะ
อุ้มไม่ได้ ขาหลานติด
ขาหลานมันติดอะไร
มันลุกไม่ได้
มันสต็อปไม่ได้ แกล้งอา แกล้งอา อาแนมไหน ไอ้ อุ้มมาพี้ปะ
อุ้มบ่ได้
อุ้มบ่ได้อีหยังสิ ขี้คร้านสิ
มึงเนี่ยขี้คร้าน
เนาะ อีขี้คร้านอุ้มน้องหลาย ทำส่ง
ยิง เฮ้ย นอน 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 ตะแคง
คือครูดีเลยวะ
ตะแคงไปเลย ตะแคงไป
น้ำแข็งหมดแล้ว อากาศเย็นโพด
เอาใส่แขน
โอ้ย ใส่สองมือก็เป็น
20 มือเลยอะ
มันบอกเห็นว่า ออกคือว่า น้ำยังหวานเลย แม่งหนาน้องเขาก็น้ำอีกสิ เนาะ นั่นเนาะ ไอ้ถึกใจข้ากองอีก
อยู่ร้านนะ
อยู่ไหน
ไปแล้ว
เอ้า เราจะเข้าอะไร กรอกน้ำนี่
อะไร อะไร คุณยา
เอ้า แล้วกรอกน้ำอิหยังบ่เข้าใจ เออ เอาลุกขึ้น น้อยบัว แนมอิหยัง แนมอิหยัง แนมแม่เจ้าของ แม่ฉันคืองามแท้ ฉันอยากให้แม่ใช้บ้าง อยากย่าง หลบหลบ
เข้าออกเลย
คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ SOMCHAI ELE นะครับ สวัสดีครับ